ดูจากรีวิวแล้วรีวิวได้ครบถ้วนครับทุกซอกทุกมุมของรถเลยครับบริการรวดเร็วด้วยครับจากเซลล์จากการบริการจัด
อ่า
เอกสารอะไรประมาณนี้ครับรวดเร็ว
ไมล์แสนเจ็ดนะครับราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาดีๆราคาเบาๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผม สวัสดีครับวันนี้แม็กนัมมันเต็งรถโปรรถบ้านนะครับผมมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับวันนี้ใครเป็นสาวก Mitsubishi นะครับวันนี้โปรรถบ้านเอา Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นตัวท็อปของตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมปี สิบเอ็ดจุดสิบสาม นะครับแล้วก็เป็นแอร์ราวเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสภาพเดิมสภาพสวยนะรถไม่มีแต่งไม่มีจูนใดๆเลยนะครับรถเจ็ดที่นั่งค่าย Mitsubishi Pajero ตอนนี้ราคาถูกมากๆก็สภาพแบบนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมต่างๆออปชั่นต่างๆมีมากน้อยแค่ไหนก็น่าใช้หรือเปล่าสภาพเป็นยังไงครับวันนี้ไปชมกันได้เลยครับผมแต่ก่อนจะไปชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะครบ ห้าหมื่น subscriber แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมหากกดติดตามกดเรียบร้อยกันนะครับก็ไปชมกันได้เลย Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วเป็นแอร์ราวเรียบร้อยหรือว่าเรียกว่าแอร์เพดานนั่นเองนะครับถ้าถ้าเป็นตัวโฉมก่อนนะมันจะเป็นแอร์ข้างใช่ไหมมันก็จะไม่ใช่เครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับผมตัวนี้ Minor Change เรียบร้อยนี่ไฟหน้าขัดให้ใหม่นะครับนี่คมสวยคมใสเลยนะครับ fog lamp ไฟตัดหมอกในตัวนะครับมีหมดเลยชุดแต่งต่างๆเดิมรอบคันนะครับแล้วก็ได้สีขาวมุกเดิมโรงงานรถจะมีเก็บสีมานะครับรถสีขาวเป็นก็ปกติเลยแต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดนะครับรถไม่เคยมีชนหนักรถไม่คว่ำรถไม่น้ำท่วมเลยนะครับอันนี้เรารับประกันโครงสร้างให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โครงสร้างต่างๆนะฮะนี่ริ้วรอยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ รถสไตล์ พี พี วี เนาะมันก็จะมีซุ้มแบบนี้นะครับซุ้มเดิมติดรถนะครับผมยางเป็น Maxxis นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยาง All Terrain หรือว่ายาง เอ ที นั่นเองสเปค สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าครบครับสภาพดีเลยนะครับจานเบรกอยู่สภาพเดิมๆนะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานทั่วไปโช้คเดิมเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับสปริงเดิมด้วยนะครับซุ้มล้อไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับพลาสติกเดิมอยู่ครบหมดช่วงล่างดีไม่มีเสียงเลยนะครับ รถปี สิบเอ็ดจุดสิบสาม นะครับสภาพได้แบบนี้ผมถือว่าสวยเลยนะครับ กระจกหูช้างนะครับเป็นสีโครเมียมเดียวตัวรถโครเมียมเนี่ยเวลามันโดนแดดโดนอะไรมันก็อาจจะขึ้นรอยบ้างนะครับไม่เป็นปัญหาครับผมมันก็ตามมาใช้งานนะครับมันจะมีพวกน้ำยาขัดเคลือบพวกนี้มันก็ทำความสะอาดได้นะครับผม กระจกตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ กันศาสตร์นะครับอันนี้เป็นกันศาสตร์ใหม่นะเราใส่กันศาสตร์มาให้นะครับเป็นกันศาสตร์ที่เป็นตัวตรงรุ่นของของ Pajero เขาเลยนะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับรถ พี พี วี นะครับมันก็จะมีบันไดข้าง เอาไว้เหยียบขึ้นรถนะครับผมอ่าเดิมๆเลย มาดูด้านในกัน คันนี้ก็จะมีติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแผงข้างประตูพลาสติกชิ้นงานโครเมียมต่างๆมีหนังตรงนี้นะครับเป็นที่วางแขน กระจกไฟฟ้าธรรมดานะไม่ใช่กระจกออโต้นะครับ ส่วนโครงสร้างเนี่ยเราการันตีเดิมแน่นอนนะครับ น็อตไม่เคยขยับน็อตไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยเรียงสวยครับสภาพดีมากแล้วก็เม็ดอาร์คของเรานะครับ ดูจากน็อตเสร็จปุ๊บมาดูเม็ดอาร์คต่อ เม็ดอาร์คคมเดิมตอกชัดเรียงสวยนะครับทางด้านบนและด้านข้างนะครับเนี่ยเดิมจริงๆนะครับมันคือเนื้อเดียวกันหมดเลยไม่มีเคาะหรือว่าไม่มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับโครงสร้างต้องเดิมนะครับถ้าโครงสร้างไม่เดิมไฟแนนซ์จัดไม่ได้แล้วก็ทางร้านเราจะไม่สามารถการันตีโครงสร้างได้นะครับผม รถทุกคันของทางร้านนะครับเราจะรับประกันโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับส่วนเบาะด้านในจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานเบาะสีครีมนะครับเป็นปี สิบเอ็ดจุดสาม ภายในจะเป็นสีครีมอยู่นะครับถ้าเป็นเบาะดำต้องเป็นปี สิบสาม ขึ้นไปแล้วนะครับนี่ครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะเพราะตัวนี้มันคือตัว จี ที คือตัวท็อปนั่นเองเบาะเป็นเบาะลายจุดนะครับนั่งแล้วก็ระบายอากาศดีมากไม่ร้อนขาด้วยนะครับผมน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดเลยครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาทุกอย่างของเดิมหมดเลยนะครับผมสภาพดีมาก ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผม นี่แผงข้างประตูเขาครับสภาพเดิมๆเลย นี่ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานหนังแล้วก็ชิ้นงานพลาสติกต่างๆนะครับนี่หนังเหมือนกันนะครับ เดิมๆเลยครับผม เม็ดอาร์ประตูนะครับให้ดูแบบนี้เลยกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ สภาพเดิมทุกจุดทุกชิ้นนะครับผมเดิมหมดนะครับเนี่ยตามสันต่างๆนะครับความคมเนี่ย ดูง่ายมากครับรถเดิม ถ้าตรงตามสันตามคมเนี่ยมนๆอย่างเงี้ยครับแสดงว่าเดิมแน่นอน เบาะด้านในนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับก็จะมีผ่านการใช้งานมาอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวเลยนะครับนั่งกันครบทุกเบาะเลยนะครับ ส่วนการพับเบาะนะครับพับยังไงนี่ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บไปอย่างนี้อ่า อันนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ใช้เบาะแถวสามใช่ไหมเบาะอันนี้มันจะตั้งขึ้นมาแบบนี้เพื่อที่พับเบาะให้เบาะข้างหลังเป็นเบาะราบนะครับ อ่าส่วนวิธีการจะทำให้เป็นเบาะปกติก็คือเปิดเบาะแถวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาเอาตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ให้ดูนี่ตั้งหลังคา หลังคาฝ้าเพดานเดิมมันก็มีแอร์ราวแล้วนะครับผมหรือแอร์เพดานนั่นเอง เดิมๆเลยครับ ข้างในถือว่าสะอาดนะครับ รถปี สิบเอ็ดจุดสิบสาม เจ้าของเก่ารักษาได้ขนาดนี้ผมถึงบอกว่า สภาพดีมาก ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับเป็นยางสเปคเดียวกันยางแม็กซิสปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับผม ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอาดัมเบรกนะครับล้อแม็กมันก็จะมีรอยเบียดเบียดมานิดหน่อยนะครับผม สภาพโดยรวมถือว่าดีครับแชสซีสวยแชสซีเดิมนะครับรถไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็แชสซีไม่ถูกตัดต่อตัวถังนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลย ด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดแล้วก็มีกล้องถอยหลังติดรถด้วยนะครับเป็นกล้องเดิมเขาเลยนะครับนี่ ด้านท้ายก็จะมีฟอนต์ Pajero Sport นะ ไฟท้ายของเขานี่ครับ เท่ๆอยู่แล้วแบบนี้ มีกล้องถอยหลังใช่ไหมครับก็นี่ มาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายโครงสร้างเป็นยังไงเนี่ยครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับผม เนี่ยครับเดิมๆเลยอ่าทั้งสองข้างก็ตะเข็บด้านข้างเดิมหมดนะครับ อาจจะมีรอยรอยถลอกบ้างแต่ว่าตะเข็บพวกนี้เดิมหมดนะครับ วิธีการเปิดเบาะใช้แถวสามนะ เอาตัวนี้ลงมาก่อน ดึงนี้ขึ้นไป ปึ๊บดึงเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ เอาตัวนี้พับพับขึ้นมา อ่ะเรียบร้อยนี่คือวิธีการใช้เบาะแถวสามนะครับเนี่ย แบบนี้เลยเราต้องพับตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะให้เบาะข้างหน้า มันพับขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปได้นะครับผมแค่นี้เลยครับใช้งานง่ายๆฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดึงขึ้นมาปุ๊บ ดึงโจ๊ะ อ่ะแค่นี้ง่ายๆเลย นั่งได้จริงนะครับ Pajero กว้างกว่า Fortuner นะครับแล้วก็แอร์เขา อยู่บนหัวนี่เลยครับเป็นแอร์เพดานนี่ ข้างๆก็จะมีที่วางแก้วสองแก้วที่วางของสเปเฮระ นั่งได้จริงนะผู้ใหญ่นั่งได้ด้วยนะครับ Pajero เราช่วงล่างนะครับ มียางอะไหล่เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับแล้วก็ ช่วงล่างดีครับช่วงล่างเดิมๆเลยท่อเดิมหมดนะครับ อ่าเราขัดเคลือบสีใหม่หมดนะครับก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับ รถจะมีเก็บสีบาร์บางชิ้นนะครับแต่ว่าโครงสร้างทั้งหมดเป็นโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ครับส่วนยางยางหลังฝั่งขวาก็เป็นยางแม็กซี่สเปคเดียวกันยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเบรกหลังเป็นดัมเบรกนะครับแล้วก็ดูนะครับแชสซี แชสซีดูง่ายครับบางคนบอกว่าแชสซีมีการตัดผุหรือตัดตัวถังไหมนะครับมาดูตรงนี้ได้เลยครับแชสซีสวยนะครับแล้วก็เล่มตัวถังตรงตามเล่มนะครับผม ไม่ใช่รถอุยน้ำเค็มนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมาก แล้วก็นี่ครับแผงข้างประตู เดิมๆเลย สวยงามมาก ก็เม็ดอาร์คนี่ดึงแบบนี้เลยครับ ดึงให้ดูแบบนี้เลยกลมเดิมตอกชัดกันสวยไม่มีเบียดมาเลยครับด้านข้างด้านบน ไม่มีเลยนะครับกลมเดิมตอกชัดทุกอย่างเป็นของเดิมหมดนี่เปิดแบบนี้เลยครับเพื่อความสบายใจนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับแค่ดูรีวิวของทางโปรรถบ้านของทางผมที่ผมรีวิวไว้เนี่ยเพียงพอครับเนี่ยโครงสร้างแบบนี้ ให้ดูได้หมดเลยครับว่าเดิมไม่เดิมนะครับ นี่แต่หลังคาเดิมโรงงานนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง น็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมหมดเลยประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับข้างด้านบนและด้านล่างนี่ก็จะมีสติกเกอร์ไซส์กลมยางอันนี้เป็นสติกเกอร์ของตัวยางเรเดียนนะครับผม อ่าก็มาดูนี่กัน เม็ดอาร์คฝั่งคนขับนะครับผม ด้านข้างและด้านบน กลมเดิมต่อชัดเรียงสวยนะครับผม แผงข้างประตูกระจกออโต้เฉพาะคนขับนะอีกสามบานที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาอันนี้ก็กระจกไฟฟ้านะครับผม อ่าก็เบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันปรับสูงต่ำได้ปรับเข้าออกได้พนักพิงปรับได้นะครับผม นี่ปรับได้หมดเลยนะครับอ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็จะมี cruise control ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า สองจุดห้า จี ที คันนี้ก่อนว่าเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเราเข้าไปชมด้านในกัน ไปดูห้องเครื่องก่อนไป นี่ครับห้องเครื่องของเจ้า Pajero คันนี้นะครับ รถจะเคยเก็บมีสามชิ้นที่เก็บมานะครับจะมีฝากระโปรงมีแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ แต่โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีทำใหม่เลยนะครับมีเก็บสีมาจริงครับแต่ว่าโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับพวกซอกด้านในซอกด้านในเดิมแก้มเดิมนะครับมีฝากระโปรงแกะทำสีมาเห็นไหมครับตรงไหนทำสีเราแจ้งเลยครับว่าทำสีมานะครับ แล้วก็คันนี้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นแบตน้ำเปลี่ยนได้ไม่ถึงเดือนเลยครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับอะไรที่มันต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับนี่ฝากระโปรงเขาก็แกะมานะครับแล้วก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ครับสติกเกอร์มอก Mitsubishi เดิมอยู่ครบถ้ารถมันมีอุบัติเหตุหนักมาครับสติกเกอร์พวกนี้มันหายหมดแล้วนะครับผมอันนี้รับประกันโครงสร้างให้ได้ว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคานหน้ายังเดิมอยู่หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมนะครับผมรถไม่มีแต่งไม่มีจูนมานะครับรับประกันโครงสร้างครับรถไม่ชนหนักรถไม่พลิกคว่ำรถไม่น้ำท่วมนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยพวกตามปั๊มปั๊มปั๊มติ๊กต่างๆแล้วก็เทอร์โบเนี่ยครับเทอร์โบออกมากองนี่ก็คือเทอร์โบเดิมนะครับใครเคยใช้ Pajero เนี่ยเวลาเหยียบเนี่ยเสียงเทอร์โบจะได้ยินชัดมากจะชัดกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ อ่ามันเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับตัวนี้เทอร์โบเดิมไม่มีการเปลี่ยนเทอร์โบมานะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลไม่ติดแก๊สด้วยนะครับคันนี้นะครับใครซื้อของทางงานโปรบ้านไปนะเราจะมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันให้หนึ่งรอบนะครับเป็นเกรดหมื่นโลนะครับอ่าเพียงแค่บอกว่าดูจากรีวิวของทางโปรบ้านมานะครับดูเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกถ้าจองออนไลน์ปุ๊บเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งรอบเลยนะครับอ่าเพื่อนๆซื้อไปจะได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับผม โอเคครับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมถือว่าสภาพถือว่าดีเลยนะครับ เป็น สิบเอ็ดจุดสิบสาม ที่สภาพห้องเครื่องถือว่าสะอาดมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าด้านในของเจ้า Pajero คันนี้จะมีออปชั่นอะไรต่างๆมากที่ต้อง ศึกษาหรือว่าต้องเอาไปใช้งานกันต่อนะครับไปชมมาได้เลย นี่ครับ คันนี้เป็นกุญแจกุญแจไขนะแต่ว่าเป็นรีโมทแบบนี้นะครับปลดล็อกประตู นี่ครับ นิ่งๆเลย ก็จะมีเสียงดีเซลตามปกติทั่วไปนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะครับผม อ่า สภาพดีๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกจอต่างๆเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่ มีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ เข้าปุ๊บก็ติดเลย นี่กล้องเดิมโรงงานเขานะครับ ส่วนวิทยุใช้ด้านล่างนี้นะครับ ปรับเสียงลดเสียงตรงนี้
ได้เพิ่มขึ้น เก้าพัน คนต่อปี
เห็นไหม นี่คือปรับเสียงนะฮะ โซนข้างบนนี้เป็นโซนแอร์ ปรับโหมด ปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมินะครับ คันนี้เติมน้ำยาแอร์มาแล้ว แอร์เย็นมากแน่นอนนะครับ ทั้งแอร์หน้าและแอร์ท้ายเลยเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านล่างนี้จะเป็นเอาไว้เปิดปิดแอร์นะครับ ถ้าขึ้นไฟเขียวแบบนี้แสดงว่าเปิดแอร์ท้ายอยู่นะครับ ถ้าปิด อ่าแสดงว่าปิด อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ เปิดไว้ไม่ต้องไปปิดมันนะครับผม เกียร์ พี ไอ เอ็น ดี ทั่วไป ตบออกซ้ายมีเกียร์ manual ด้วย เล่นเกียร์ paddle shift ได้ เพราะว่าคันนี้มี paddle shift นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ คอนโซลกลางก็จะใส่ที่รองแก้วด้วยสองแก้วนะครับ ที่วางของต่างๆมากมายนะครับ เบรกมือธรรมดาที่พักแขนเป็นหนังเหมือนกันนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจะมีฝั่งขวาข้างเดียวคือฝั่ง cruise control นะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าใส่สติกเกอร์คาร์บอนเคปรามาด้วยนะครับ นี่ก็ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ cruise control ต่างๆนะครับ โอเคเลยครับด้านในนะครับ ไฟก็คือติดครบทุกดวงนะครับ นี่ให้ดู นี่เห็นไหมนี่ติดครบหมดนะครับ ช่องใส่แว่นต่างๆ นี่ใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟจะเปิดจะปิดตรงนี้ได้หมด ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้เปิดแอร์ท้ายนะครับ อ่า เปิดได้หมด อืมแอร์เย็นเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเปิดเพิ่งเปิดเมื่อกี้ โอเคเลยครับ ใครกำลังหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ บอกเลยว่าดู Pajero ของผมคันนี้ไว้นะครับ สภาพสวยแน่นอน แล้วก็เอาไปใช้งานต่อยาวๆ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม อ่ะ ไปชมกันราคาเท่าไหร่ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที นะครับ เป็นตัวปี สิบเอ็ดจุดสิบสาม นะครับผม ไมล์แสนเจ็ดนะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีๆ ราคาเบาๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผม หรือจะซื้อสดนะครับ อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมารถเองใช่ไหมครับ ทางร้านเราจะมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับ แชร์ location มาครับชำระเงินครบรอกับรถที่หน้าบ้านได้เลย เราเรามีรถสไลด์ส่งถึงบ้านฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับโอนมารับจองเข้ามาครับ ทางร้านเราจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงบ้าน เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เราก็จะมีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะฮะซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ครบทุกช่องทาง ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ผมแบงค์น้ำแล้วก็เจ้า Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ราคาถูกมากๆนะครับ ใครกำลังหารถมือสองสภาพดีๆสักคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้คุ้มแน่นอนนะครับ อ่า โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ